ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้นำเหรียญของ ครูบาศรีวิชัยมาให้ชมกันนะครับ ครับที่เห็นนี้นะครับ เหรียญของท่านครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะ ออกที่วัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็มีความ สวยงามและคมชัดนะครับ เหรียญค่อนข้างจะ เลอะสักนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังนี่นะครับ ครับที่เห็นนี่เป็นด้านหลังนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของดอยสุเทพนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะออกเมื่อปีพ.ศ. 2515 นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญเก่านะครับ ก็เป็นอีกเหรียญอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ มีการปลอมแปลงค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับ ผู้ชมท่านใดที่ เป็นนักสะสมนะครับ แนะนำเลยนะครับก็ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับดูให้ดีๆนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ ค่อนข้างจะมีราคานะครับ ที่ ไปเช็คราคามานะครับ รุ่นนี้ก็อยู่หลักหมื่นนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ ก็ สะสมได้นะครับเหรียญรุ่นนี้ ถ้าผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ ไปดูตามแผงพระนะครับ ก็พอจะพอมีนะฮะ แต่ก็ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ แต่ขอย้ำนะครับก็ดูให้ดีๆนะครับ เพราะว่าของเก๊นี่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เหรียญที่ผมเอามาให้ชมนี่ยังไม่ได้มีการใช้นะฮะ คือเหรียญเก็บอย่างเดียวนะครับเก็บสะสมนะครับ คนเก่าคนแก่ได้เก็บไว้นะฮะ แล้วก็ผมได้มาอีกทีนึงฮะ ก็สวยงามครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ